พูดคุยกันนะคะกับคุณชาญชัยพันธาธนากิจผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาญชัยคะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเกณฑ์ Capped Weight เนี่ยนะคะมาขอภาพรวมสำหรับตลาดหุ้นไทยในเดือนมิถุนายนในมุมมองของเมย์แบงก์ก่อนละกันค่ะณปัจจุบันนี้เนี่ยเดือนมิถุนายนมองภาพตลาดแล้วพอจะมีวี่แววหรือว่าสัญญาณที่ดีบ้างไหมคะ
ครับก็จริงๆเราก็มองว่าภาพเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคือ sideway to sideway up นะครับในเดือนมิถุนายนนะครับคือเราให้กรอบก่อนนะฮะเรามองกรอบการเคลื่อนไหวของเซ็ตเนี่ยนะครับเราประเมินไว้กรอบล่างก็คือบริเวณช่วง
ค่ะ
1,100 นะครับขณะที่กรอบบนเนี่ยนะครับก็บริเวณช่วง 1180 นะครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่ากรอบก็ไม่ได้กว้างอะไรนะครับแล้วก็ถ้ามองเนี่ยนะครับเราก็คือภาพของตัวเซตเนี่ยเราก็มองว่า ปัจจัยแวดล้อมเนี่ยนะครับมันก็มีปัจจัยบวกลบผสมผสานนะครับแต่ว่าเราจะโน้มเอียงไปทางบวกนิดๆนะครับโดยปัจจัยบวกที่เรามองเนี่ยนะครับมีอยู่3ประเด็นนะครับโดยประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเด็นจากในประเทศนะครับที่เราเชื่อว่าเดี๋ยวในเดือนนี้เนี่ยนะครับมันน่าจะมีความคืบหน้าในของตัวการ เสนอนะครับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐนะครับที่จะเป็น ส่วนของวงเงิน 1.57 แสนล้านเนี่ยนะครับที่ผ่านครม.ในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็เราเชื่อว่าเดี๋ยวจากเนี้ยนะครับในเดือนนี้มันน่าจะมีกระทรวงต่างๆเนี่ยนะครับจะทยอยเสนอโครงการต่างๆเข้ามานะครับแล้วซึ่งตรงเนี้ยนะครับถามว่าในระยะสั้นเราเห็นความคืบหน้าอะไรนะครับก็ในส่วนนี้เราก็จะเห็นว่า ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวว่าทางกระทรวงท่องเที่ยวนะครับก็เตรียมที่จะเสนอนะครับตัวโครงการกับตัวคณะอนุกรรมการเรียบร้อย กำลังเสนอโครงการกับคณะอนุกรรมการในวันนี้นะครับซึ่งโครงการหลักๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นอย่างในส่วนของตัวพวกเที่ยวคนละครึ่งนะครับโครงการที่ ส่งเสริมนะครับในแง่ของตัวภาคการท่องเที่ยวต่างๆนะครับขณะที่ลำดับถัดไปเนี่ยนะครับเราก็มองว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะครับกระทรวงต่างๆอย่างเช่นคมนาคมอย่างเงี้ยนะครับน่าจะมีความคืบหน้าในแง่ของตัวการกระตุ้นการลงทุนนะครับของเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยนะครับมากขึ้นมานะครับซึ่งตรงส่วนนี้เรามองว่าก็น่าจะเป็น sentiment ที่ดีนะครับกับในแง่ของตัวการลงทุนนะครับถัดมาเนี่ยประเด็นที่2นะครับประเด็นที่2เนี่ยก็ประเด็นเรื่องของความคืบหน้าเจรจาทางการค้านะครับก็แม้ว่าปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยมี เราอยากจะยังไม่ได้เห็นข่าวนะครับในมุมของตัวรัฐบาลบ้านเรากับสหรัฐเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ในมุมของตัวในมุมของเราเนี่ยนะครับเราก็มองว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเราดูท่าทีของรัฐบาลเนี่ยก็เป็นภาพที่เขาจะมีทีมเจรจานะครับระหว่างสหรัฐกับไทยเนี่ยนะครับก็ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการเหมือนกับเจรจาพูดคุยกันมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นข่าวอะไรนะครับแต่เชื่อว่าภาพในระยะถัดไปเนี่ยโดยเฉพาะถ้ายิ่งเข้าใกล้เดือนกุมภาเนี่ยนะครับมันขออภัยเข้าใกล้เดือนกรกฎาเนี่ยนะครับมันน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าในมุมของตัวการเจรจาภาษีระหว่างสหรัฐกับไทยเนี่ยเรามองว่าภาพเนี่ยมันน่าจะลดจากระดับ 36% ลงมานะครับซึ่งตรงส่วนเนี้ยถ้าสมมติว่ามันลดมาได้นะครับแล้วมันไม่ได้ทำให้ในมุมของตัวภาษีของบ้านเรา มันเสียเปรียบกับเพื่อนบ้านมากนักเนี่ยนะครับเรามองว่าความชัดเจนตรงนี้มันจะอาจจะเป็นแรงหนึ่งที่ขับเคลื่อนในมุมของตัวตลาดให้ปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็ประเด็นที่3เนี่ยก็จะเป็นความคาดหวังในมุมของตัว TESGX นะครับก็จริงๆต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไปดูในมุมของตัว AUM นะครับในกองทุน TESGX เนี่ยอาจจะต้องบอกว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ 7,000 กว่าล้านนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่า หลักๆเนี่ยมันมาจากในแง่ของตัวการโยกเงินของ LTF เนี่ยมานะครับขณะที่เม็ดเงินใหม่ๆอาจจะยังไม่ได้แบบ มีมากเท่าที่ควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าในมุมของตัวพฤติกรรมนะครับของนักลงทุนที่เป็นการซื้อเพื่อที่จะลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยก็การซื้อเนี่ยมันจะเป็นการซื้อเหมือนกับใกล้ๆช่วงที่ เวลามันจะหมดนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัว TESGX เนี่ยก็จะหมด เวลาในการซื้อเนี่ยก็คือเดือนมิถุนาเดือนนี้นะครับดังนั้นเราก็มองว่าเม็ดเงินเนี่ยมันน่าจะมีมากขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาช่วยประคองตลาดได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็น3ปัจจัยบวกนะครับที่เรามองนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีประเด็นลบนะครับ ในเดือนนี้นะครับแล้วก็เรามองว่ามันจะมี2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับเรามองว่าประเด็นการเมืองเนี่ยมันน่าจะเป็น noise นะครับในเดือนนี้ที่ทำให้ภาพของตัวตลาดอาจจะแกว่งได้นะครับโดยประเด็นแรกเนี่ยก็คือในมุมของตัวการปรับครม.นะครับซึ่งการปรับครม.เนี่ยนะครับพอมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ชัดเจนนะครับผมว่าตลาดก็อาจจะกังวลในแง่ของตัวการขับเคลื่อนนโยบายของเศรษฐกิจ ของรัฐบาลเนี่ยว่ามันจะมีความคืบหน้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าถ้าในมุมของตัวการปรับครม.เนี่ยนะครับจุดที่เราโฟกัสก็คือว่าก็ต้องไปดูหน้าตาของครม.เนี่ยนะครับว่าถ้ามีปรับจริงๆเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับกับอีกด้านหนึ่งก็คือในมุมของตัวเสถียรภาพของรัฐบาลว่าหลังจากปรับครม.แล้วมันจะทำให้เสถียรภาพพรรคร่วมเนี่ย มันดีขึ้นหรืออ่อนแอลงยังไงซึ่งอันนี้มันจะเป็นประเด็นที่ติดตามนะครับซึ่งเราก็คงต้องตามดูพัฒนาการนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ การที่ศาลนะครับเชิญคุณทักษิณนะครับมาไต่สวนในกรณี ชั้น 14 นะครับในวันที่ 13 มิถุนายนนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ผมว่าพอใกล้วันนะครับตลาดก็อาจจะมีความกังวลนะครับซึ่งก็จะถูกนำไปเชื่อมโยงกับในมุมของตัวเสถียรภาพของสถานะของรัฐบาลนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็มองว่า2ประเด็นนี้มันจะเป็นประเด็นลบนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถึงขนาดที่จะทำให้ พรรค รัฐบาลนะครับที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยุบสภาในระยะเวลาอันใกล้นะครับก็เลยมองว่าภาพมันก็อาจจะเป็นน้อยในบางจังหวะนะครับก็โดยรวมเนี่ยนะครับก็อย่างที่ไล่เรียงกันมานะครับมันก็จะมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบนะครับแต่เราก็มองว่าภาพของตัว SET เองเนี่ยนะครับที่ปรับลงมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าลง มาพอสมควรเนี่ยมันน่าจะมีจังหวะที่ค่อยๆดึงกลับขึ้นมาได้ แล้วก็เมื่อครู่ผมลืมกล่าวถึงปัจจัยลบอีกอันหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวเดลต้านะครับที่เดี๋ยว
ค่ะ อะฮะ
ในเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีประเด็นเรื่องของmarket cap weight นะครับที่เขาจะเริ่มใช้ในต้นเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งในช่วงระหว่างทางเนี่ยเราก็อาจจะเห็นการปรับน้ำหนักของตัวเดลต้าจากในแง่ของตัวกองทุน passive fund ได้เหมือนกันซึ่งตรงส่วนนี้มันอาจจะทำให้ในมุมของตัวตลาดนะครับก็อาจจะกระทบได้นะครับโดยยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเมื่อวานนี้ครับเดลต้าลงไปประมาณสัก 9.6% ได้นะครับก็กดดันตลาดไปประมาณ ตัวเดลต้าเองก็กดดันตลาดเนี่ยไปประมาณสัก9จุดนะครับซึ่งแน่นอนมันจะสร้างน้อยนะครับในการลงทุน ได้เช่นกันนะฮะนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของเดือนมิถุนาที่เราบอกนะครับ
ค่ะพอเห็นภาพนะคะว่ามันมีทั้งปัจจัยบวกนะคะแล้วก็ปัจจัยลบนะคะซึ่งดูเหมือนว่าปัจจัยลบเนี่ยตอนนี้จะมีอิทธิพลมากกว่านะคะถึงแม้ว่าเราจะมีความคาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับทิศทางของการผลักดันด้านการท่องเที่ยวก็ดีหรือว่าการเจรจาการค้าก็ดีเม็ดเงินที่จะเข้ามาใหม่จากไทย ESG Extra ก็ดีนะคะการเมืองเนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องรอคอยส่วนเรื่องของ Market Cap Weight เนี่ยนะคะอยากจะให้คุณชาญชัยช่วยอธิบายให้นักลงทุนฟังหน่อยสิคะว่ามันมีวิธีการคิดคำนวณยังไงแล้วมันทำไมมันถึงส่งผลต่อเดลต้าแค่ตัวเดียวมันมีหุ้นตัวอื่นๆที่เสี่ยงจะติดเกณฑ์นี้ด้วยหรือเปล่าเขาดูกันยังไงเหรอคะ
ครับก็ในส่วนของตัวเกณฑ์ของ Market Cap Weight เนี่ยก็ต้องบอกว่าที่ตลาดมีแนวคิดที่จะใช้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะต้องการเหมือนกับลดอิทธิพลนะครับของหุ้นรายตัวบางตัวนะครับที่มันอาจจะ
ค่ะ
ที่หุ้นบางตัวเนี่ยก็คือสมมติว่ามันผันผวนเนี่ยตัวเดียวมันทำให้เหมือนกับภาพของตลาดเนี่ยนะครับมันเป๋ไปได้นะครับ ทั้งที่ปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งในที่นี้ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือเดลต้าเนี่ยแหละนะครับที่ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นตัวที่มีอิทธิพลสำคัญนะครับซึ่งถามว่าเวลา
ค่ะ
การใช้ก่อนละกันนะครับในแง่ของตัวเกณฑ์ตัว Market Cap Weight ตัวเนี้ยนะครับตลาดจะใช้กับดัชนีไหนบ้าง
อือฮึ
นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้กับทุกดัชนีนะครับที่จะใช้เนี่ยใช้กับในส่วนของตัว Set 50 นะครับ
ค่ะ
Set 100นะครับแล้วก็Set 50 ที่เป็น Free Float Adjusted Market Cap นะครับแล้วก็ Set 100 ที่เป็นแบบ Free Float Adjusted Market Cap นะครับ4ดัชนีนี้นะครับที่จะใช้เกณฑ์ Cap Weight ที่จะเริ่มในวันที่1กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวเกณฑ์ Cap Weight ตรงเนี้ยนะครับเขาจะ ใช้ก็คือ cap ที่ประมาณสัก 10% นะครับแล้วถามว่าเวลาคำนวณเนี่ยคำนวณอย่างไรนะครับก็คือเราก็เอาสมมุติว่าเราดูในเฉพาะใน SET 50 นะครับ
ค่ะ
เราก็เอาในส่วนของตัว Market Cap ของ เดลต้านะครับหารกับในส่วนของตัว Market Cap ของ SET 50 นะครับซึ่ง ถ้าเอาราคาปิดของเดลต้าเมื่อวานนี้นะครับก็คือสัดส่วนเนี่ยนะครับของเดลต้าเนี่ยมันอยู่ที่ 11.7% นะครับซึ่ง 11.7% เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าตลาดไปใช้เกณฑ์ 10% นะครับก็หมายความว่าไอ้ตรงส่วนที่มันเกินขึ้นไปเนี่ยนะครับเวลาเขาเอามาคำนวณในดัชนีเนี่ยเขาก็จะไม่เอามาคิดนะครับเขาจะคิดให้เดลต้าเนี่ยมีน้ำหนักให้มากสุดเนี่ยประมาณสัก 10% เท่านั้นนะครับแล้วถามว่าผลเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรทำไมต้องกังวลนะครับก็คือมันจะทำให้ในส่วนของตัวกองทุน Passive Fund เนี่ยนะครับสมมุติว่ากองทุน Passive Fund ที่เลียนแบบดัชนีในส่วนของตัว SET 50 เนี่ยนะครับก็เวลาเดลต้าเนี่ยมันมีน้ำหนักกับดัชนี
อืม
10% เนี่ยนะครับก็คือในแง่ของตัวกองทุน Passive Fund เนี่ยเขาก็ต้องปรับ weight เนี่ยให้ลดลงตามแค่ 10% นะครับมันก็เลยทำให้ภาพตรงส่วนเนี้ยนะครับเราก็เลยอาจจะเห็น
อืม
แรงนะครับลดน้ำหนักของเดลต้าเนี่ยมันเริ่มเห็นมานะครับอันนี้ก็เป็น concept หลักๆนะครับในมุมของตัวmarket cap weight ตรงนี้นะครับ
ค่ะแสดงว่าต่อจากนี้เนี่ยเดลต้าอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยมากนักแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่านักลงทุนในประเภทที่เป็น passive fund ก็จะไม่ได้สนใจซื้อเดลต้าแบบ เรียกว่าหนาตาเหมือนในช่วงที่ผ่านมาแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วแนวโน้มราคามันจะเป็นยังไงล่ะคะสำหรับเดลต้าค่ะ
ครับก็ถ้าสมมุติว่าในส่วนของตัวเดลต้าเนี่ยนะครับเราคำนวณอิงกับ SET 50 แล้วกันนะครับก็คือ
ค่ะ
ถ้าราคาปิดปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีสัดส่วนใน SET 50 เนี่ยประมาณสัก 11.7% นะครับซึ่งถ้าเราคิดง่ายๆนะครับก็คือว่า แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะนะครับราคาของเดลต้าที่มันอยู่ตรงไหนล่ะมันจะทำให้ตัว weight ของเดลต้าเนี่ยนะครับมันลงมาที่ 10% นะครับเมื่อเทียบกับในแง่ของตัวสัดส่วน Market Cap ใน SET 50 นะครับซึ่งการที่เราไปคำนวณเนี่ยนะครับเราก็คำนวณมาได้ว่าในส่วนของตัวราคาเดลต้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก80 บาทนะครับมันจะทำให้สัดส่วน
ค่ะ
Market Cap เทียบกับ SET 50 เนี่ยมันเหลือ 10% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็แสดงว่าเราพอจะเห็น downside แล้วนะครับว่าในมุมของตัว
อืม
ถ้าจะมีการปรับน้ำหนัก การลงทุนของเดลต้าเนี่ยนะครับราคาหุ้นของเดลต้าเนี่ยถ้าอยู่ ใกล้ๆยิ่งใกล้ 80 เท่าไหร่แรงกดดันกับภาพตลาดเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับขณะที่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับเดลต้าเนี่ยก็คือถ้าสมมติมันปรับเพิ่มขึ้นไปเกิน 80 มากๆนะครับมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่พอเดี๋ยวใกล้ๆเวลาช่วงที่จะมีการ cap weight กันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะมีการลดน้ำหนักเดลต้าเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้ภาพของตลาดจะคล้ายๆกับเมื่อวานเนี่ยนะครับที่มีแรงขายเดลต้าออกมานะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าเดลต้าไม่มีอิทธิพลต่อดัชนีแล้วหลังจากนี้แนวโน้มของตลาดหุ้นไทยมันก็ ไม่มีตัวผลักดันสิคะในมุมมองของคุณชาญชัยมองยังไงอะคะ
ครับก็แน่นอนนะครับมันก็จะทำให้ไอการที่จะทำดัชนีนะครับโดยความผันผวนของหุ้นบางตัวเนี่ยมันก็
ค่ะ อือฮึ
ทำได้ ยากมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ต้องอยู่กับในแง่ของตัว factor ของปัจจัยพื้นฐานของบ้านเราเองนั่นแหละนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยตัว EPS กำไรตลาดของบ้านเราเนี่ยมันจะโตได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วมันจะทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมันเติบโตได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นตัวที่ผมว่ามันน่าจะสะท้อนในแง่ของ
ค่ะ
ตัวดัชนีตลาดได้ดีกว่านะครับ
อือฮึ
กว่าที่เราจะไปคาดหวังกับหุ้นตัวหนึ่งแล้วก็ให้เขาพยุงดัชนีไปนะครับอันนี้มันน่าจะเป็นภาพแบบนั้นนะครับในอนาคตครับ
อืม ค่ะ ค่ะงั้นเรามาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยในเดือนมิถุนายนนะคะจะฝากแผนแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะต้านทานความผันผวนเหล่านี้กับทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยต้องวางแผนยังไงดีอะคะ
ครับก็อันดับแรกเนี่ยก็คงจะต้องเลือกที่เป็นหุ้นที่เรามองว่าเทรนด์ของ earning เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยนะครับยังเป็นภาพที่เติบโตได้นะครับ แล้วก็2เนี่ยนะครับก็คือมันจะ ดีขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าหุ้น ในตัวที่เลือกเนี่ยนะครับคือมันมี catalyst นะครับหรือว่ามี sentiment บวกคอยหล่อเลี้ยงราคาหุ้นนะครับมันก็อาจจะทำให้หุ้นเหล่านี้นะครับมันมีโอกาสที่จะ
อืม
outperform ตลาดได้นะครับซึ่งในมุมของตัว Maybank เราเนี่ยนะครับเราก็มีเลือก top pick นะครับหุ้นรายเดือนของเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับอยู่3บริษัทนะครับบริษัทแรกเนี่ยนะครับก็คือเราเลือกในส่วนของตัวAdvance นะครับเรามองว่า
ค่ะ
Advance เนี่ยคือ ในช่วงเดือนปลายพฤษภาเนี่ยนะครับก็ราคาหุ้นก็ปรับลงจากความกังวลเรื่องของ MSCI Rebalance ที่เขามีการลดน้ำหนัก
อืม
Advance แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นมันลงมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองในมุมของเทรนด์ของ earning นะครับในระยะถัดไปเราก็ยังมองว่าภาพยังเติบโตได้ดีนะครับจากภาพของอุตสาหกรรมการแข่งขันที่มันลดลงนะครับจากในมุมของตัวการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ยังทำได้ดีอยู่นะครับเราก็มองว่า Advance น่าจะเป็นหุ้นหนึ่งนะครับที่น่าจะ outperform ตลาดได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
หุ้นที่2นะครับเราหุ้นที่2กับที่3เนี่ยเราจะเน้นก็คือเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จาก มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐนะครับก็ตัวที่2เนี่ยนะครับก็คือเราเลือกในส่วนของตัวมิ้นท์นะครับเพราะเรามองว่าเดี๋ยวในเดือนเนี้ยนะครับก็ในแง่ของตัวมาตรการเกี่ยวกับโครงการภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมันน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับซึ่งมิ้นก็น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับขณะที่ในมุมของตัวมิ้นเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าโครงสร้างรายได้ของบริษัทของเขาเนี่ยหลักๆมันมาจากรายได้จาก โรงแรมจากฝั่งยุโรปนะครับแต่ว่าเราที่เราเลือกเนี่ยนะครับก็เพราะว่ายุโรปนะครับในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยมันจะเป็นช่วง high season ของเขานะครับดังนั้นเนี่ยเทรนด์ของ earning เนี่ยนะครับเราก็มองว่ามิ้นเนี่ยน่าจะเด่นกว่าเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวโรงแรมของไทยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเราเลือกในส่วนของตัว STECON นะครับซึ่ง STECON เนี่ยเรามองว่าภาพก็คือที่ ได้กล่าวไปตอนต้นนะครับที่ผมมองว่าเดี๋ยวในเดือนนี้นะครับเรื่องของมาตรการกระตุ้นของภาครัฐเนี่ยมันน่าจะมีขับเคลื่อนออกมาบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเหลือบมองนะครับไปที่หุ้นในกลุ่มรับเหมานะครับที่ถ้าสมมติว่ามันมีความ คืบหน้านะครับในมุมของตัวมาตรการกระตุ้นอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการลงทุนภาครัฐเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ sentiment บวกนะครับประกอบกับในมุมของตัว STECON เองนะครับเราก็มองว่า earning ไตรมาส 2ของเขาเนี่ยยังน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับจากการที่เขามีการรับรู้งานจาก backlog เดิมของเขานะครับแล้วก็ catalyst เพิ่มเติมเนี่ยถ้ามันมีประเด็นเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนโดยเฉพาะในส่วนของตัวอุตสาหกรรม Data Center เนี่ยนะครับเรามองว่าตัว STECON เนี่ยถ้าเราได้ลองดู track ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการรับงานตรงนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะน่าจะเป็น sentiment บวกที่หล่อเลี้ยงราคาหุ้นได้อีกระดับหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น3หุ้นหลักนะครับที่เราเลือกในเดือนมิถุนายนครับ
ค่ะให้คุณผู้ชมได้วางแผนการลงทุนกันนะคะ ต่อไปขออนุญาตนะคะ สอบถามคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างค่ะ คุณผู้ชมขอแนวโน้มตัว BDMS ค่ะ รับต้านมองยังไงคะ สามารถที่จะซื้อลงทุนได้ไหมคะ
ครับก็ BDMS เนี่ยถ้ามองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ซื้อลงทุนได้นะครับเพราะว่าระดับราคาปัจจุบันเนี่ยผมว่า valuation มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตค่อนข้างที่จะมากแล้วนะครับแล้วก็ dividend yield ตรงนี้มันก็อยู่ในระดับประมาณ 3% บวกลบนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพของการซื้อแล้วก็ถือได้นะครับแต่ว่าก็ต้องโน้ตนิดนึงนะครับว่าระยะสั้นเนี่ยในมุมของตัว catalyst กับราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับไม่ได้มีประเด็นอะไรมาขับเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะรอผมว่าอาจจะต้องไปรอในมุมไตรมาส 3ที่เป็น high season ของกลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็ BDMS นะครับส่วนถ้ามองในมุมของตัวแนวรับแนวต้านนะครับถ้ามองกรอบแนวรับเนี่ยนะครับผมว่ามันก็จะอยู่ ตรงบริเวณช่วง21 บาทนะครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านระยะสั้นก็จะอยู่ตรง 21.8 ครับ
ค่ะ ตัวถัดไปนะคะดูโฮมค่ะ ขอรับต้านค่ะ
ครับก็ดูโฮมนะครับภาพถ้ามองในเชิงเทคนิคก็แนวรับประมาณ 3.5 นะครับแนวต้านเนี่ยก็บริเวณช่วง 3.86 นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้ามองในมุมของตัวกลุ่ม Home Improvement เนี่ยนะครับในระยะนี้เนี่ยนะครับเท่าที่เราลองเช็คนะครับในแง่ของตัว Same Store Sales Growth เนี่ยนะครับในช่วงไตรมาส 2เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ตรงนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงแล้วกันนะครับที่อาจจะจำกัดการฟื้นตัวของราคาหุ้นนะครับ
ค่ะ ถัดไปเป็น global ค่ะ
ครับก็ global นะครับถ้ามองกรอบก็คล้ายๆเป็นกรอบล่างเนี่ยนะครับตรงบริเวณช่วง 5.2 นะครับกรอบบนก็ 5.7 นะครับก็ภาพคล้ายกันนะฮะจริงๆ global ดู home นะครับแล้วก็ Home Pro ด้วยนะครับ same store sales growth เนี่ยในไตรมาส 2เนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตามกำลังซื้อในประเทศที่มันดูมัน soft ลงนะครับ
ค่ะ ตัวถัดไปนะคะอีชิขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมนะคะ ปิดรับคำถามที่บีกริมแล้วนะคะ ตัวอีชิค่ะ ดูจากกราฟแล้วมีแนวโน้มเป็นการปรับตัวลดลงไหมคะ
ครับก็จริงๆอ่ะกราฟถ้ามองเราก็ต้องบอกว่ามันเทรนเนี่ยมันก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในเชิงของ
ค่ะ
fundamental เนี่ยนะครับเรามองว่ามันมีจุดที่น่าสนใจนะครับใน
อือฮึ
มุมของตัว ICHI นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราทาง
ค่ะ
Maybank เรามีการเข้าร่วม analyst meeting นะครับกับทางบริษัทเนี่ยนะครับก็ ส่งสัญญาณนะครับของบริษัทเนี่ยก็มองว่าเทรน earning เนี่ยนะครับในช่วงไตรมาส2เนี่ยภาพก็ จะดูดีนะครับทั้งการเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับโดยการเติบโตของ year on year เนี่ยโดยส่วนหนึ่งมันมีการบันทึกกำไรพิเศษจากการขายที่ดินด้วยนะครับขณะที่ Q on Q เนี่ยนะครับมันเป็นภาพที่เร่งตัวตาม seasonal นะครับแต่ว่าจุดเด่นของ ICHI อีกอันนึงเนี่ยนะครับนอกจาก earning momentum ที่ไตรมาส2อาจจะโตดีแล้วเนี่ยก็คือ dividend yield นะครับที่เรามองว่า ปีเนี้ยนะครับตัว dividend yield ของ ICHI เนี่ยนะครับ อยู่ระดับถึงประมาณสัก 11% นะครับซึ่งผมว่าภาพของ dividend yield ที่มันอยู่ในระดับสูงแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ trend earning ในช่วงไตรมาส2ที่ยังโอเคแบบเนี้ยนะครับเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ซื้อได้นะครับสำหรับในส่วนของตัว ICHI นะครับแม้ว่าภาพของตัวกราฟในเชิงเทคนิคตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มี สัญญาณการฟื้นตัวให้เห็นชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะขออีก3ตัวนะคะ Home Pro ค่ะ พอจะถัวได้บ้างไหมคะตรงนี้
ครับก็ถ้าโฮมโปรเนี่ยนะครับถ้ามองดูกราฟนะครับฐานแนวรับถัดไปก็ตรงบริเวณช่วง 7.4 นะครับแล้วก็กรอบบนก็ 7.8 นะครับก็ถ้าจะซื้อโฮมโปรนะครับผมว่าในระยะสั้นสิ่งที่มองก็คงจะเป็น dividend yield นะครับที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยประมาณสัก 5% บวกลบตรงนี้นะครับแต่ถ้าตอนนี้ในระยะสั้นต้องเรียนไว้นะครับว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นนะครับเพราะว่าภาพของตัว same store sales growth นะครับทั้ง ดูโฮม global Home Pro เนี่ยนะครับติดลบหมดเลยนะครับในช่วงไตรมาส2นะครับ
ค่ะ IVL ค่ะ จะไปต้านได้สักประมาณเท่าไหร่คะมองราคาเป้าหมายยังไงคะ
ครับ ถ้ามองแนวต้านนะครับในส่วนของตัว IVL เนี่ยนะครับผมมองตรงบริเวณช่วง 21.5 นะครับซึ่งในระยะนี้ผมว่าก็คงต้องคาดหวังนะครับในแง่ของตัวการเจรจาการค้านะฮะระหว่างตัวสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับที่ข่าวล่าสุดในสัปดาห์นี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปรอดูพัฒนาการว่าจะคุยกันจริงหรือเปล่าจะคุยกันวันไหนนะครับแล้วก็ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งผมว่าถ้าตรงนี้มันเป็นปัจจัยบวกเนี่ยมันน่าจะ หนุนหุ้นในกลุ่ม China Play นะครับแล้วก็ IVL เนี่ยฟื้นขึ้นได้นะครับ
ค่ะตัวสุดท้ายค่ะ B.Grimm ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าไม่ได้เข้าตลาดมา4เดือนอยากรู้ทิศทาง B.Grimm ติดลบไปเยอะเลยค่ะ
ครับก็ในส่วน ของตัว B.Grimm เนี่ยนะครับคือภาพในระยะสั้นก็จะมีประเด็นเรื่องของค่าไฟที่เวียดนามนะครับที่ทาง
ค่ะ
PVN เนี่ยเขามีการ ขอที่จะปรับลดค่าไฟลงมานะครับซึ่งประเด็นนี้ผมว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นประเด็นที่สร้าง overhang นะครับกับในมุมตัวราคาหุ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราตัดประเด็นนี้ไปเนี่ยนะครับเราก็มองว่าภาพของตัว BGRIM เนี่ยนะครับระดับตรงเนี้ย valuation เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ซื้อได้นะครับเพียงแต่ว่ามันฟื้นไม่ได้ฟื้นได้ไม่เต็มที่นะครับจากที่มันมีประเด็น overhang จากประเด็นที่อยู่กว่านะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ก็ให้คุณคำแนะนำนะคะกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณชาญชัยคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ให้ตัวหุ้นเอาไว้3ตัวด้วยกันนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกลงทุนกันประจำเดือนมิถุนายนนะคะ